เนี่ย พี่โน้ตอุดมเขาคิดไว้แต่ไม่จดลิขสิทธิ์เขาแม่งเอามาทำเลย
เพราะอะไรนะ
ข้าวหลามช็อต
เกี่ยวอะไรกับโน้ตอุดม
เอาก็เขาคิดไว้อะ
ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูภาพบรรยากาศของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ถึงแม้ว่าการแข่งขันจะจบไปแล้วนะฮะ แต่ก็ยังมีเนื้อหารายการบางส่วนที่ยังไม่ได้ถูกนำเสนอออกมานะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของการรับประทานอาหารก่อนแข่งขันนะครับ ดูนักเตะของเราหลายต่อหลายคนค่อนข้างจะรีแลกซ์เลยนะครับ ไม่เครียดนะฮะ อาหารน่ารับประทานจริงๆครับ
กินพริกเยอะๆจะได้วิ่งเร็ว
บอลอันนี้มันคืออะไร
ๆเนี่ยครับอูอุด้งครับอูด้ง ครับ ถ้าหรือว่าข้าวปุ้นบ้านเรานี่เองครับ ข้าวปุ้นครับ
ก็ทุกทุกวันเลยอันนี้ทุกมื้อ
ก็มีน้ำซุปครับมันเป็นน้ำซุปสดๆหน่อยครับ แก้หนาวครับแก้หนาว แกงเลียงอะไรวะ มีข้าวหลามช็อตด้วยสุดยอดเลย
ข้าวหลามช็อต
ข้าวหลามช็อต
ระวังเมานะ
ไม่น่าเชื่อนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้จะมีข้าวหลามเหมือนกับที่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับแหมเพียงแต่ว่าไซส์มินิแล้วก็มีรสชาติจืดกว่าที่บ้านเราหน่อยนะฮะ คุณผู้ชมครับว่าในการเดินทางมาประเทศเกาหลีใต้ครั้งนี้นะครับก็มีแพทย์ประจำสโมสรนอกจากพี่ต้นแล้วก็คือคุณหมอพรเทพม้ามณีนะครับเดินทางมาดูแลนักเตะเองถึงต่างประเทศในทุกๆครั้งนะฮะคุณหมอต้องลางานจากโรงพยาบาลกรุงเทพมานะครับแหม่ ก็ถ้าใจไม่รักจริงคุณหมอไม่มาไกลถึงขนาดนี้หรอกครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอดีกว่าครับมีคุณหมออยู่ในทีมก็อุ่นใจแบบนี้ทุกๆครั้งครับ
ก็วันนี้ก็เป็นวัน ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับก็เป็นวันที่เรา จะต้องมีแมตช์แข่งนะครับกับกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ก็เป็นวันที่ สาม ที่เรามาถึงแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งตั้งแต่เดินทางวันแรกที่ เดินทางมาประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงลงที่อินชอนนะฮะแล้วก็เดินทางด้วยรถบัส เกือบ สาม สามชั่วโมงกว่าๆก็ค่อนข้างจะล้าพอสมควรเพราะว่าเป็นเมืองที่ออกมา ห่างจาก โซลพอสมควรนักเตะก็ล้าเพราะว่าเพิ่งมีแมตช์กับ พัทยามานะครับบางคนก็มีอาการเจ็บ ติดตัวมาบ้างนะครับแต่เราโชคดีที่บางบางบางคนที่เจ็บเนี่ยไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อย เจ็บบาดเจ็บรุนแรงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาสองวันก็หลังจากได้รักษาแล้วทุกคนก็ฟื้น recover กลับมาก็ค่อนข้าง เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะสำหรับในคนที่เจ็บนะครับ ในอากาศแบบนี้เนี่ย วันนี้เราจะแข่งช่วงเย็น คาดว่าอุณหภูมิคงจะเป็นเลขตัวเดียว นะครับ ก็เราก็คงทำเหมือนแมตช์ที่เราไปแข่งในต่างประเทศที่ที่ที่มีอากาศเย็น นะครับก็มีการ ใส่เสื้อผ้าต่างๆที่เหมาะสมแล้วก็มีการเตรียมตัวมีความพร้อมมี warm up มีอะไรต่างๆให้ให้เหมาะสมนะครับก็ทุกคนก็คงจะคุ้นเคยระดับหนึ่งนะฮะ แล้วเราก็จะมีการ เพิ่มเติมในการดูแล เรื่องของการ ป้องกันการบาดเจ็บ ที่มักจะเกิดขึ้นในการแข่งในสภาพอากาศที่หนาวเย็นโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นมากนักนะฮะในช่วงต้นเกมเราเน้นตรงนี้มากนะครับก็ก็ได้ดูแล อย่างอย่างอย่างเรียบร้อย นะฮะก็ก็คิดว่าแฟนๆคงไม่น่าต้องเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ก็ สภาพของทีมตอนนี้ก็ ค่อนข้างจะดีนะกำลังใจดี ค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะครับผมผมผมมีความเชื่อว่า เราน่าจะสร้างผลงานได้ได้ดีนัดหนึ่งนะครับ ทุกคนพยายามจะสนุกกับเกม ส่วนเรื่องของสภาพร่างกาย ก็ผมเดินทางมาด้วยนะฮะก็ดูแลเต็มที่ แน่นอนอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องเป็นห่วง